เข็มไมล์คันนี้ต้องบอกว่า น้อยนะครับเข็มไมล์น้อยไมล์แท้จาก ไมล์แท้จริงๆนะครับคันนี้สามารถเช็คตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าได้นะครับ แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบแปด กิโลนะครับสำหรับคันนี้นะ สวัสดีครับแฟนๆรถยนต์มือสองโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีครับวันนี้อยู่ผมครับเจมส์จัดให้เช่นเคยครับวันนี้มีรถครอบครัว เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งต้องบอกว่า เป็นรุ่นยอดฮิตแล้วก็อยู่ในความสนใจนะครับของ ใครหลายๆคนนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับก็คือคันที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้เองนะฮะ Toyota FORTUNER สองจุดสี่ V เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด โฉมหน้าตานะครับคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีต้องว่าโฉมเนี้ยเป็นรุ่นที่ขายดีสุดๆเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซึ่งเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เนี่ยเป็น ความต้องการของ อของของคนที่กำลังมองหาเครื่องเขาบอกว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ให้ความตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับคันนี้ครับมาดูรอบคันกันครับ รายละเอียดนะจุดขายของคันนี้นะครับแน่นอนครับสีขาวนะครับใครๆก็อยากได้นะฮะสีขาวตัวนี้โดดเด่นสวยงามนะครับกระจังหน้าโดดเด่นนะครับมีโครเมียมนะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime light guiding มาให้ นะ อ่ะ รอบๆคันกันต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างนะฮะ สวยงามเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับยางที่ใช้นะครับดันลอปนะ ยางที่ใช้มาจากห้างเลยครับ ดันลอป อ่าซีรีส์ของยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับแม็กเป็นสี two-tone นะครับแน่นอนมีบันไดข้างมาให้ มีไฟเลี้ยวนะครับตรง กระจกมองข้างมาให้นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นเวลาขับขี่นะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับมีถาดกันรอยนะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับกดปิดเปิดตรงนี้ได้เลย ครับ มีคิ้ว มาให้ตรงบันไดมีราวหลังคาข้างบนมาให้นะครับลากยาวจนถึงด้านหลังนะครับปี สองพันสิบแปด ในเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพัน อ่าที่ถ้าจำไม่ผิดปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปจะมีดิสหลังนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลผิดยังไงก็ต้องกราบขอโทษขอไปด้วยตัวนี้มีดิสหลังมาให้แล้วนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับเพิ่มการ เขาเรียกว่าอะไร ความปลอดภัยในการเบรกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับดิสเบรกสี่ล้อนี้นะมาดูด้านหลังครับถ้าล้นๆแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้า จำไว้เลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับหรือถ้าเป็น สองจุดแปด ก็จะมีคำว่า สองจุดแปด เอาง่ายๆนะแต่ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยคือ สองจุดสี่ นะครับประตูหลังนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับกดสองวิขึ้นอัตโนมัติแน่นอน นะครับและหลายคนลูกค้ามี FORTUNER แล้วแต่บางคนอาจสงสัยว่าประตูท้ายเนี่ยประตูที่ห้าทำไมมันขึ้นไม่สุด นะครับอันนี้ก็ไม่อยากเราก็ดันขึ้นไปให้มันสุดนะครับแล้วก็กดค้างไว้สองวินะครับให้มันเซตค่า เนี่ยมันก็สามารถ เวลาลงแล้วขึ้นมันก็จะอยู่ในค่าที่เราเซตไว้นะครับ บางคนตัวเตี้ยเนาะ แล้วก็เอาลงมาในระดับหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็เซตค่าอย่างเงี้ยครับไม่ยากเลยนะครับโอเค มาดูด้านหลังนะครับกว้างขวางนะครับเอกลักษณ์เบาะนะครับ FORTUNER ตั้งแต่โฉมแรกนะครับ พับเก็บด้านข้างนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับภายในเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดแปด นี้จะเป็นสีเบจนะครับสีครีมอ่อนๆนะครับนะกว้างขวางนะครับ แม่แรงบล็อกขันล้อเนี่ยยังไม่ถูกใช้งานนะครับยังใหม่ๆ นะครับนี่ ความสดความเดิมนะครับคันนี้ยังไม่เคยทำสีไม่เคยเก็บสีนะครับหัวน็อต ฝาท้ายนะครับเนี่ยยังใหม่ๆนะครับไม่มีรอยประแจขัน นะ นี่ ยางอะไหล่ก็ยังเป็นดอกอยู่นะครับยังไม่เคยลุยหนักนะครับนะไม่เคยถูกใช้งาน อ่ะ รายละเอียดโมเดลตัวถังรอบคันผมไม่ขอลง detail เยอะเกินไปนะครับไปดูภายในกันนะครับ สำหรับ FORTUNER สองจุดสี่ คันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะฮะให้กุญแจมาให้สองดอกนะครับบางบางคันเนาะพูดง่ายๆเพราะเป็นรถมือสองบางทีก็มีดอกเดียวนะครับแต่ตัวนี้มีครบเลย book service กุญแจสำรองมีครบนะครับ มาดูรายละเอียดออปชั่นเพิ่มเติมนะครับ สองจุดสี่ สองจุดแปด คันนี้ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ จะมีเบาะปรับไฟฟ้า ฝั่งผู้โดยสารตรงนั้นมาให้ด้วยนะครับ นะปกติแล้วในปี สองพันสิบห้า สิบหก หรือจนไปถึง สิบเจ็ด จะไม่มีปรับไฟฟ้า ฝั่งผู้โดยสารแต่ตัวนี้มาให้แบบนะครับฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบทิศทางนะพวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control นะครับมีเกียร์ paddle shift มาให้นะครับเพิ่ม feeling ในการขับนะครับมีปุ่ม Eco Mode นะครับเวลาขี่ในเมืองประหยัดน้ำมัน Power Mode ในการเร่งแซง speed นะครับ อ่ะ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ให้กำลังห้าอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับตัวนี้ก็จะมี Navigator มาให้นะครับ เนี่ยมี จี พี เอส นะครับ เครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีนแบบเจ็ดนิ้วนะครับรองรับบลูทูธได้ด้วยนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับไม่ได้แยกอิสระนะ โอเคเข็มไมล์คันนี้ต้องบอกว่า น้อยนะครับไมล์น้อยไมล์แท้จาก ไมล์แท้จริงๆนะครับคันนี้สามารถเช็คตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าได้นะครับ แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบแปด กิโลนะครับสำหรับคันนี้นะ ด้านหลังนะครับดูด้านหลังเพิ่มเติม ด้านหลังนะครับก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับตรงนี้ เนี่ย สามารถพับเก็บได้นะครับนี่ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับนี่แล้วก็แอร์ลาวนะครับนะครับสามารถปิดเปิดตรงนี้ได้ควบคุม control ตรงนี้ได้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ติดมานะเพิ่มความความอำนวยสะดวกนะครับนี่มี power outlet นะครับปลั๊กไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ มาให้ด้วยนะครับ อ่ะไปดูห้องเครื่องกัน อ่ะเปิดห้องเครื่องขึ้นมาครับท่านผู้ชม นี่ก็จะมองเห็นในเรื่องของความเดิมความสดความใหม่ของตัวถังของห้องเครื่องนะครับสังเกตได้ว่าหัวน็อตฝากระโปรงนะครับยังไม่มีการเคลมประกันภัยหรือไม่เคยทำสีนะครับ ไม่มีรอยประแจขันครับสดใหม่มาก นะครับตะเข็บฝากระโปรงนะครับซิลิโคนยังอยู่นี่มีมอกนะครับมีคำว่าโตโยต้านะครับคานหน้าเป็นคานหน้าเดิม นะครับจุด mark จุด arc ต่างๆยังอยู่ครบนะครับไม่มีการขยับไม่มีการขัน ห้องเครื่องสดใหม่ไม่มีการเยิ้มของคราบน้ำมัน นะฮะอันนี้การันตีนะครับจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยการรับประกันของเรานะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปี ห้าหมื่น กิโลหรือนะครับ ศูนย์โตโยต้ายังรับประกันนะครับสามปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลอันนี้ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้นะครับสำหรับราคาวันนี้นะครับที่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีเราขายราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับค่างวด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทจัดได้ยาวสุดเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับถามว่าดอกเบี้ยมีดอกเบี้ยพิเศษไหมมีดอกเบี้ยพิเศษครับถ้าเครดิตดีนะครับ เครดิตดีก็เจ็ดปีก็ สี่จุดสองเก้า นะครับถ้าสี่ปีก็ สองจุดเก้าเก้า สองจุดเจ็ดเก้า นะครับดอกเบี้ยนะครับสุดคุ้มนะครับกับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงไม่ แปดหมื่น โลนะครับคุณเท่านั้นนะครับ ที่ตอบโจทย์หรือใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับในราคาประมาณนี้สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้เจมส์จัดให้ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับที่เรานำวิดีโอนำรถเข้าใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ